สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย ฝนตกสะสะเลยนั่นดูเสียงฝน นี่นั่งมองจากหน้าบ้าน โอ้ ต้นเขียวๆมันอีกกอหนึ่งมันออกดอกแล้วนั่น ที่ว่าจระเข้เขียวอะ ตอนมันเริ่มออกมันก็จะเป็นเขียวๆ พอแก่ใบก็จะเป็นออกชมพู พอแก่มากข้างบนเต็มที่มันก็จะเป็นสีแดงมันอันที่เห็น ฝนตกสะสะเลยที่เงาเงาได้นี่ ขนาดอยู่สองคนนะนี่ ทางนางรองตกหรือยังค่ะ ข้างหลังมันสาด วันนี้เครื่องซักผ้าก็เหมือนเสีย ไม่ดูดน้ำ <laughs> ต้องเอามาล้างตาก โอ้ มีแต่ของเสียเสียนู่นสิงคู่ ไหนเรามองไม่เห็น โอ้คิดถึงอยากไปนางรองจนนะ แต่ว่าไปไม่ได้หรอกเนาะ ตอนนี้ร้อยเอ็ดว่าน้ามนูนว่าติดอีกเท่าไหร่นะ เพิ่มแล้วเป็นสิบเอ็ดเนาะ หอประชุมอำเภอเมืองก็ว่าเป็นเอ่อโรงโรงพยาบาลสนาม โอ้
เพิ่มสี่รายเป็นสิบห้าแล้ว
รถคัน เพิ่มอีกสี่เป็นสิบห้า อาตะกี้ได้ยินว่าสิบเจ็ดสิบห้า
อืม
อ๋อ โอ้ดูฝน มุมสบายก็ลงฝนตกจากจากนั่นใกล้ๆนั่นต้นพุดต้นพุดสองต้น เราเราอันเอ่อ ที่ว่าอะไรนะ ทองอุไรใช่ไหมพ่อ ทองอุไรที่ว่าพันธุ์ใหม่ก็คือเรียกว่าทองอุไรมิกกี้เมาส์ว่างั้นเด้ คงจะฟังไม่ผิดดอกล้านบอก มันจะเป็นมีสีเหลืองเราตรงใส่ใส่ก็ตรงขอบนอกจะมีสีน้ำตาล กำลังกำลังนี่ตั้งไว้ทางนี้แล้วก็ย้ายบัวมา อันนี้ชวนชมชวนชมแดงยังไม่เห็นดอกค่ะ โอ้เหงาเหงา ถ่ายวิดีโอน้ำมันบอกว่าถ้าถ่ายวิดีโอจะได้ยินเสียงฝนตกจากจาก นี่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  ค่ะ โอ้ยาวละสองนาทีกว่าละ คุณพ่อสวัสดีปีใหม่แล้วเนี่ย ค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะทุกคนทุกท่านเลย ต้องว่าไงนะมีความสุขสุขภาพดีเฮงเฮงรวยรวย ทุกๆคนเลย สวัสดีค่ะ